สวัสดีครับวันนี้อยู่กับโก๋วิทย์สะกิดข่าว 1นะครับวันนี้ก็จะมี เรื่องมาเล่าให้กับเพื่อนๆและท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับวันนี้เป็นข่าวจากประเทศเพื่อนบ้านกัมพูชานะฮะ ได้มีชาวกัมพูชาที่อยู่ในต่างประเทศนะครับได้ ออกมาเดินขบวนประท้วงเรียกร้องรัฐบาลกัมพูชานะครับขอให้ถอนตัวออก จาก โครงการ CLV นะครับใน4จังหวัดของเขมรนะฮะเพราะว่ากลัวจะโดนเวียดนาม ยึดดินแดนนะครับ เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับได้มีชาวกัมพูชาที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศใน4เมืองใหญ่นะฮะเช่นญี่ปุ่นเกาหลีใต้ออสเตรเลียและแคนาดา ได้เดินขบวนเรียกร้องให้รัฐบาลกัมพูชาถอนตัว4จังหวัดเขมรออกจากเขตพัฒนาสามเหลี่ยม CLV กัมพูชาลาวและเวียดนาม ซึ่งมีข้อตกลงพัฒนาร่วมเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษเพื่อส่งเสริมการค้าชายแดนและการพัฒนาเศรษฐกิจและโครงสร้างพื้นฐานในพื้นที่ชายแดนนะครับ โดยมีนักเคลื่อนไหวต่อต้านโครงการกลัวเสียดินแดนโดยเฉพาะกลัวเสียดินแดนให้กับเวียดนามนะฮะ จึงได้ออกมาเรียกร้องเดินขบวนกันนะครับ โดย สมเด็จฮุนเซนนะฮะอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้ออกมาเตือนนักเคลื่อนไหวโดยโพสต์ข้อความเตือนบน Facebook นะครับว่า จะมีการจับกุมเพิ่มมากขึ้นสำหรับนักเคลื่อนไหวนะฮะที่เคลื่อนไหวในต่างประเทศและในโซเชียลมีเดียตั้งกลุ่มเฉพาะใน Telegram หากออกจากกลุ่มก็จะยังไม่ถูกจับนะครับ นอกจากนี้นะครับสมเด็จฮุนเซนอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับก็ยังได้ขู่ประชาชนในประเทศ กัมพูชานะฮะ ว่าถ้าหากมีคนใดนะฮะออกมาเดินขบวนเพื่อเรียกร้อง ก็จะต้องถูกจับดำเนินคดีทันทีในข้อหาไม่สนับสนุนรัฐบาลนะครับ นั่นก็เป็นข่าวของประเทศเพื่อนบ้าน คือประเทศกัมพูชานะครับที่ออกมาเดินขบวนเรียกร้องรัฐบาลกัมพูชาขอให้ถอนตัว4จังหวัดออกจากโครงการ CLV นะครับแต่สำหรับแอดแล้วนะครับแอดคิดว่าในการเดินขบวนของชาวกัมพูชาในต่างประเทศ คงจะไม่มีผลหรอกนะครับ เพราะยังไงโครงการนี้ก็ได้เดินหน้าไปแล้วนะฮะและอีกอย่าง ชาวกัมพูชาในประเทศนะฮะก็คงไม่ออกมาเดินขบวนหรอกครับเพราะสมเด็จฮุนเซนขู่เสียขนาดนั้นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์โกวิทย์สะกิดข่าว 1ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หากเพื่อนๆและท่านผู้ชมท่านใด จะแสดงความคิดเห็นในคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆและท่านผู้ชมโชคดีมีสุขร่ำรวยกันทุกท่านสำหรับในวันนี้โกวิทย์สะกิดข่าว 1ต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ